อัปเดตต้นกล้าคืนที่2แล้วนะคะ ที่เราเพาะในห้องมืดนะคะ ตัวนี้เป็นเมล็ดเคลือบนะคะ เขาก็มีลักษณะที่จะ งอกออกมาแล้วนะคะ นี่เขาก็เป็นยาวๆแบบนี้ก็มีบางเมล็ด ไม่บาง <laughs> ก็หลายเมล็ดที่เขา รากเขาชี้ฟ้าเพราะว่าโบ ใช้ปักเมล็ดเคลือบลงไปไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็เลยวันนี้เราก็เลยจะต้องมาช่วยเขา อันนี้เป็นเมล็ดฟิเลนะคะ ที่เราปักลงฟองน้ำเลยเป็นเมล็ดเปลือยนะคะ ที่เราไม่ได้เพาะในกระดาษทิชชู่นะคะ เราปักลงในฟองน้ำเลย ถ้า2คืนเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้ให้เขาอยู่แบบนี้ไม่ได้นะคะ เราจะต้องมา ช่วยให้เขา ลงไปอีกนะคะ อันนี้เมล็ด ปักลงไป96ช่องก็งอกทั้ง96ช่องเลยนะคะ ดีมากๆเลย แต่ว่า เราจะปล่อยให้เขายาวเป็นถั่วงอกแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาช่วยเขา ลงไปอีกนะคะ เดี๋ยว มันจะไม่สวย ก่อนอื่นเราจะมาตรวจดูตัวนี้ก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้เมล็ดตัวนี้โบได้ นั่นแหละ เมล็ดตัวนี้โบได้กระเทาะตัวที่เคลือบเขาออกนะคะ ก็ จะมีลักษณะ งอกดีอยู่ เนี่ยตัวนี้เนี่ยเขายาวมากๆเลย เราจะต้อง ยัดเขาลงไปอีก ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้เนี่ย ตัวนี้เห็นไหมคะ อยู่ไกลๆอาจจะไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวโบเอากล้องไว้ทางนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันจะโฟกัสให้หรือเปล่านะคะ เนี่ยตัวนี้ สำหรับโบน่ะก็ <laughs> โบคิดว่ามันค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ แบบเคลือบ เพราะว่า เราไม่สามารถรู้ได้ว่าทางไหนที่เขาเป็น เนี่ยมันตัวนี้ รากออกมา เราไม่รู้ได้ว่าทางไหนเขารากแทงออกมา มันก็จะ ไม่ค่อยสวย เนี่ยมันอย่างนี้ คงจะได้กลับไป ใช้เมล็ดเปลือยเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะคะ ก็แล้วแต่ใครสะดวกนะคะ ตัวนี้ มันไม่มี แบบ ใครสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ บางคนอาจจะสะดวกเมล็ดเปลือยก็คือมันทำงานครั้งเดียวมัน อะไรแบบนี้ แต่สำหรับโบเมล็ดเคลือบเนี่ยมัน ทำงานหลายครั้งนะคะ คิดว่า หรือเราต้องฉีดน้ำเพิ่ม ไม่เป็นไร ตัวนี้เราก็รอเขางอกออก ตัวนี้ไม่งอก บอกไว้ก่อนนะคะว่านี่คือคืนที่2แล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาดูเขานะคะสำหรับตัวนี้มันก็ ต้องรอให้เขางอกหมดก่อนเราถึงจะรู้ว่าเราจะให้เขา สูงเขาต่ำแค่ไหนนะคะ เรามาดูส่วนของเมล็ดเปลือยของเราดีกว่า ผมไม่รู้ว่ามันจะโฟกัสให้หรือเปล่านะคะ ถ้าเขายาวแบบนี้เราต้องช่วยเขาเอาลง เราอย่าปล่อยให้เขายาวแบบนี้ มันก็เสี่ยงอยู่นะคะที่จะทำให้รากเขาหักเขาบอบช้ำ แล้วก็ใช้ไอ้นี่หนีบรากแล้วก็ดึงลงไป หนีบรากแล้วก็ดึงลงไป แต่มันต้องค่อยทำอย่างเบามือ เพราะว่าไม่งั้นมันจะหัก ลองถอนขึ้นมาดูก็ได้ รากเขาก็ยาวประมาณนี้ นี่อีกเป็นสาเหตุหนึ่งที่โบ ชอบเพาะเมล็ดลงในกล่องทิชชู่ก่อนนะคะ เราจะได้เลือกเมล็ดแล้วก็ปักลงทีเดียวแล้วมันก็อยู่เลยไม่ต้องมา ทำแบบนี้ หรือว่าใครชินแล้วนะคะ ก็สะดวกแบบนี้ก็ทำแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องมาดราม่า ไม่ต้องว่ามาทำอย่างนั้นอย่างนี้ ถูก สะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นได้เลย อันนี้ก็คือมาทำให้ดูว่า สภาพจริง มันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สำหรับมือใหม่ของเรานะคะ ที่เข้าไปดูคลิปโบแล้วที่โบพาเพาะใส่กระดาษทิชชู่กับแบบนี้สะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นได้เลยนะคะ มันก็ทำได้เหมือนกัน แต่ถ้าให้โบให้คะแนนโบก็จะ ให้คะแนนเพาะใส่กระดาษทิชชู่นะคะ อาจจะใช้เวลา เยอะกว่านะคะ แต่ว่าโบคิดว่ามันชัวร์กว่า หรือเราอาจจะไม่ถนัดด้วยแหละ เราถนัดแค่เพาะในทิชชู่นะคะ ก่อน ตัวนี้โบเพาะตอน เย็นๆนะคะ ทีนี้พอครบ2คืนแล้ว จริงๆเขาควรจะออกรับแสงได้แล้วนะคะ แต่ว่า โบจะเอาเขาออกรับแสงในวันพรุ่งนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาต้นยืดก็ทำแบบนี้เลยนะคะ หนีบลงแล้วก็ดึงลง ตัวนี้โบทำเป็น challenge ด้วยแบบ ปลูกผักพร้อมกันนะคะสำหรับมือใหม่หัดปลูก ก็เข้าไปดูนะคะ ชอบแบบไหน อันนี้โบก็ทำให้ดูแบบที่2แล้วโบอยากให้แบบ เป็นเรียวๆเลยแบบ ไม่ได้ตัดต่ออะไรมากนะคะ ถ้าเป็นตัดต่อก็คงจะเป็นช่วงที่ เร่งให้มันเร็วๆ ช่วงที่ไม่ได้พูดอะไรนะคะ ตอนนั้น เพราะว่าคุณผู้ชมจะได้ดู สภาพปัญหาจริงๆ ทำงานหน้างานจริงๆนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ไม่ใช่แบบออกมาแล้วสวยเลย <laughs> เหมือนที่รูป ที่โบถ่ายนะคะ มันก็เบื้องหลังมันก็ ค่อนข้างที่จะจุกจิกนะคะ ทั้ง ต้นยืดนะคะอันนี้หักแล้ว ขนาดว่าเบามือ แต่ว่าตัวนี้โบก็ได้เพาะแบบในกล่องทิชชู่โบเพาะเผื่อไว้อยู่นะคะ เผื่อว่าเขาไม่งอก ตัวนี้โบว่าแนะนำมาสามารถทำได้กับเมล็ดที่เขา เคลมมาแล้วจริงๆว่างอก 90% นะคะ เราจะไม่ได้เสียเวลาแบบ ช่องนี้งอก ช่องนี้ไม่งอกอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวโบดูโทรศัพท์เขาโฟกัสให้หรือเปล่าโอเค พูดถึงไหนพูดกันไปกันมา ก็คือ ใครที่ยังไม่เริ่มนะคะ ก็มาเริ่มไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้โบกำลัง ถึงวันที่เท่าไหร่ วันที่ คืนที่2เองนะคะ ในการเพาะเมล็ด ถ้าคุณผู้ชมจะเริ่มก็เริ่มตามหลังได้เลย หรือว่าใครเริ่มพร้อมกันแล้วนะคะ เราก็จะได้ดูไปพร้อมกันนะคะ ว่าดูว่าแต่ละวันโบทำอะไรกับต้นกล้าของโบบ้างนะคะ อ้าวหักอีกแล้ว เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาตัวที่อันนั้นมาเผื่อ จับรากแล้วดึงลง เพราะว่าถ้าเราไม่ดึงเข้าลงมันก็ปลูกได้อยู่แต่ว่ามันไม่สวย เขาจะเป็น ลำต้นเขาจะเป็นก้านๆขึ้นนะคะไม่เป็นทรงพุ่ม เราจะได้ดูว่าใครที่ยังไม่เคยปลูกจะได้ดูว่าการเดินทาง 45 วันของผักสลัดเรา ทำยังไงบ้างนะคะ เรื่องปลูกนะคะว่าปลูกง่ายนะคะ แต่ว่าขั้นตอนเขาก็อาจจะจุกจิกแบบนี้นะคะ แบบ ต้องคอยดูแลอะไรเท่านั้นนั่นนี่ แต่ว่าพอเรา เอาเขาลง กล่องปลูกแล้วนะคะ เราก็สบายแล้วนะคะ เว้นแต่ว่า <laughs> สวนนั้นจะมีหนอนนะคะนะอันนั้นก็คือต้องเป็นปัญหาให้เราต้องแก้ไขอีก มีหนอนมีนกอะไรประมาณนั้นนะคะ สวนเล็กๆอย่างเราก็ลำบากหน่อยนะคะ เพราะว่า จะซื้อมุ้งก็จะเป็นการเพิ่มภาระทางค่าใช้จ่ายอีกนะคะ เพราะว่าแต่โรงเรือนเราก็กว่าเราจะ หาทุนหาไม้หาอะไรมาทำได้ ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้เงินอีกเหมือนเดิม ในเรื่องที่ผลตอบแทนโบคิดว่า ถ้าไม่ได้ลงทุนเยอะแบบไม่ได้ สร้างโรงเรือนใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ซื้อมีกล่องมี อุปกรณ์ที่ใช้ปลูก เลยเพราะว่ามันคืนทุนไวนะคะ เราขายเขาขายโลกันอยู่โลละ80 90หรือ70อันนี้แล้วแต่พื้นที่ว่าใคร กำหนดไว้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าที่โบขายอยู่100 บาทนะคะต่อกิโลกรัม ก็คือขายปลีกอย่างเดียวเลย หรือว่าใครจะ ซื้อไปขายต่อหรือยังไงโบบอกเลยว่าโบก็ขายราคาเดียวเลยนะคะ เพราะว่าโบก็ไม่ได้ปลูกแบบ เยอะมากมายเป็นสวนใหญ่ๆนะคะกองนึงเราปลูกอยู่8ต้น เอง รอบนึงโบปลูกอยู่48กล่อง48กล่องก็ดูเหมือนเยอะนะคะ แต่พอเรามานับต้นเราได้แค่กล่องละ8ต้นเอง มันก็ไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าโบก็ขายเฉพาะ ในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็มีส่งในตัวอำเภอบ้างเล็กน้อยนะคะ ส่งเพื่อนๆที่ทำงานแบบนี้ อ้าวขาดอีกแล้ว นี่นะคะ ปัญหา หน้างานของการเพาะแบบปักเมล็ดลงไปเลย เดี๋ยวถ้าใครแบบทำคล่องแล้วสามารถฝากช่องไว้ หรือฝากเพจไว้ใต้คลิปวิดีโอ นี้เลยก็ได้นะคะ ให้เพื่อนๆได้กดเข้าไปดู ของแต่ละท่านว่า ทำยังไงบ้างแล้วนะคะอันนี้โบไม่ได้ห่วงพื้นที่เลย ใครจะฝากร้านก็ฝากได้เลยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูเขาก็จะได้รู้ <laughs> ได้ดูแต่ละวิธีการของท่านอื่นๆไปด้วยนะคะ นี่ก็จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวถ้ากล้องไม่โฟกัสยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าโบใช้กล้องหลัง เพราะว่าโบต้องเปิดแฟลชตอนนี้มันก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ โบถึงจะเอาเขาออกรับแดด แล้วก็โบก็จะเติมน้ำให้เขาเต็มถาดไปเลยนะคะ ตัวนี้โบก็จะใช้ ฟอกกี้ฉีดเขาอีกสักหน่อยให้เขาแบบ ตัวที่ เคลือบเขานะคะ ออกไป เขาจะออกให้หรือเปล่าไม่ออกไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงถ้าเราครบ2 คืนแล้วเราต้องนำเขาออกรับแสงได้แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแบบนี้แล้วก็เอาเขาออกรับแสงได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้นยืดเหมือนเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้โบ รับรองได้ว่าเขางอกไวมากๆนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าโบจะเอาไว้แค่คืนเดียว <laughs> ก็จะเอาออก ไปรับแสงแล้วนะคะ เพราะว่าเขางอกไวมากๆเลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ จบกันไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน พรุ่งนี้ค่ะ